อ่าแล้วครับกล่าวสวัสดีนะครับ แฟนๆเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะฮะชาว MT tv ทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะฮะ ก็ ต้องขออภัยจริงๆนะคลิปเมื่อวานนะคลิปครบห้าร้อย subscribe นะเสียงไม่ค่อยดีนะฮะเนื่องจากเป็นหวัดนะฮะ วันนี้ก็มาขอแก้ตัวอีกหนึ่ง หนึ่งเกมนะฮะเป็น map สามต่อสามนะฮะ ซึ่งจะเล่นฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่ ที่มีคนมาขอนะคอมเมนต์มานะฮะขอเลือกเป็นคนนี้ก่อนนะครับ ก็ให้รีวิว SPITFIRE อะไรเนี่ย SPITFIRE ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยจะ เก่งเท่าไหร่นะฮะก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะ SPITFIRE ประมาณนี้เปล่าวะถุยนะอ่านไม่ค่อยจะถูกนะฮะ ก็เป็นตัวนะฮะ เล็กๆนะฮะที่มันเป็นสายเวทนะครับ ที่มันจุดไฟเผาคนนั่นเองนะฮะ ก็ โดยส่วนตัวนะฮะก็ชอบมากนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ แย่งคิวลัดคิวได้ง่ายนะฮะถุยนะฮะไม่ใช่นะเป็นตัวที่โหดพอสมควรนะฮะ ก็จะเป็นยังไงนะฮะก็มาติดตามชมนะครับ ก็ วันนี้มา เจอกับพี่ม้าหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็นักนูอีกหนึ่งตัวนะฮะฝั่งตรงข้ามก็มีนักนูนะฮะเป็นสายกายภาพสองตัวนะฮะแทงอีกหนึ่งตัวนะฮะ ก็จะเป็นยังไงก็มาลุ้นกันนะครับ อาจจะเล่นไม่เก่งไปหรือว่าอ่อนไปยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ เนื่องจากฝีมือผมก็ไม่ได้ เทพขนาดนั้นนะฮะผมก็มาแค่เป็นแนวทางนะฮะให้เป็นเพื่อนนะครับ นะฮะเริ่มเกมนะฮะ ผมก็จะออกเป็นรองเท้าก่อนนะฮะหนึ่งข้างนะฮะแล้วก็ บวกโจมตีเวทมนต์นะฮะยี่สิบ ก็เริ่มต้นนะฮะแล้วแต่ความชอบความสะดวกของ ใครนะฮะสะดวกแบบไหนก็ออกแบบนั้นนะ แล้วก็ skill หนึ่งนะฮะมันจะจุดไฟเผานั่นเองนะฮะ skill สองมันจะพุ่งเข้าใส่นะฮะ skill สามมันจะเป็นโล่ป้องกันนะฮะแต่โล่ป้องกันนี้มันจะ ลดเลือดคู่ต่อสู้ด้วยนะฮะเนี่ยฮะจุดไฟเผาไปก่อนหนึ่งดอกนะฮะ นี่ก็วิ่งแทงเลยฮะจึก ก็เรียบร้อยนะฮะ เป็นนักนูของเราได้ไปนะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะต้นเกมช่วยกันไปก่อนนะ double kill ไปเลย สุดยอดมากเลยเพื่อน โอเคนะเอาแล้วพี่มากระชากมาครับ ดอกนี้ต้องจิ้มนะเรียบร้อยไปตายเอาดาบหน้านะฮะเราติดไฟติดตูดมันไว้นะ ให้มันดวลกันแม่งเลยไหม อ่าโอเคโอเคใจเย็น เลือดน้อยนะฮะ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะ โหดร้ายพอสมควรนะเนี่ยจุดไฟแม่งเลยนะ ก็ skill หนึ่งก็ระยะการโจมตีก็ไกลพอสมควรนะฮะไม่ต้องเข้าไปจุดใกล้ๆก็ได้นะฮะ skill สองนี่ ผมแนะนำนะฮะกด skill สามนะให้มันเป็นรูปโล่นะฮะแล้วก็ตามด้วย skill สองนะพุ่งเข้าใส่นะเพราะโล่ของเรามันก็จะลดเลือดคู่ต่อสู้ด้วยนะฮะ เนี่ย พุ่งเข้าใส่อย่างเงี้ยนะฮะได้ไปอีกหนึ่งดอกนะฮะ ก็โหดพอสมควรนะฮะ ก็ มารีวิวตามคำขอของเพื่อนๆนะนี่จุดไฟแม่งเลยนะ ตายหรือเปล่าวะ ไม่ตายนะใส่มันจะฮิวทันนะ ผมจะออกเป็น บวกการโจมตีเวทมนต์นะฮะแปดสิบก่อนนะ และถ้าเรายิ่งออกเวทสูง เท่าไหร่นะฮะค่าโจมตีของเวทมนต์สูงเท่าไหร่เราก็ยิ่งเผาไหม้มันได้เยอะเท่านั้นนะฮะ ก็ นี่กระชากมานะ จุดไฟเผาไปกระแทกซ้ำอีกหนึ่งทีนะเป็นพี่มาได้ไปนะ ก็ไม่ว่ากันนะทีมเดียวกันนะครับ เอ้ยพี่หมูว่าไงฮะวิ่งมาจวกเลยนะ นี่นักหนูได้ไปอีกหนึ่งดอกกระแทกแม่งอีกหนึ่งทีนะ ไม่ตายนะครับ นี่สเต็ปเทพนะฮะจุดไฟเผาแล้ววิ่งหนีนะได้ไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็โอเคเล่นมันๆนะอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะ ก็ เมื่อกี้ถ้าไม่มีกดโล่ป้องกันก็เสร็จเขาเหมือนกันนะฮะ พอดีนะฮะมันมีโล่ป้องกันนะแล้วก็เลยมีระยะ ที่จะบวกนะ รอนะฮะเราซุ่มนะ รอจุดไฟเผาแม่งอย่างเดียวนะทั้งเกม นี่กระแทกอีกหนึ่งทีนะ เรียบร้อยนะนักนูได้นะครับ ก็ double kill ไปเลยนะนักนูโอ้โหก็พอเซียนเหมือนกันนะครับนี่พี่มาล็อกนะฮะ กระแทกนะครับเรียบร้อยครับ skill สองนะครับเรากด skill สามเนี่ยมันจะมีโล่นะสีส้มขึ้นมานะกด skill สองเข้าไปเลยฮะ มันป้องกันเราด้วยแล้วก็ลดเลือดคู่ต่อสู้ด้วยนะฮะ ก็ ถือว่าโหดนะฮะ มันก็จะทำให้ศัตรูสิทธิ์ติดถุยติด stun นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตามด้วยจุดไฟเผาแม่งเลยนะ skill หนึ่งนะฮะ ก็แล้วแต่นะ step ใคร step มันวันนี้ผมก็มาเป็นแนวทางให้ชมเฉยๆนะฮะ บางคนอาจจะเล่นแนวอื่นโหดกว่าก็ได้นะฮะมันก็แล้วแต่นะครับ อ่าได้เป็นสีฟ้านะฮะรีมานานะฮะ เฮ้ยมึงมาทำอะไรเนี่ย จิ้มแม่งเลยหนึ่งทีนะตายดีกว่านะ ไม่น่าเล่นโง่ๆเลยนะ ถ้า จุดไฟเผาไปทีนึงก็วิ่งหนีเลยก็น่าจะได้เหมือนกันนะฮะแต่ก็ หัวร้อนไปหน่อยนะ มีการดวลกันเกิดขึ้นนะ เป็นข้างเราที่ได้คิวไปนะฮะ ถ้าเสียงไมค์ผม ดังไปหรือว่าเบาไปยังไงผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะฮะ เอาละฮะ มาลุยกันต่อนะฮะ แม่งเสียดายเมื่อกี้ผมจะได้รีมานานะฮะ นี่กระแทกนะกระแทกนะกระแทกนะเอาพี่มาได้นะฮะ ก็แบ่งกันคิวนะรู้สึกว่าจะคิวกันบานเลยนะ ก็เจอทีมดีก็ โชคดีไปนะ ตัวนี้นะฮะสีแดงนะฮะก็หลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะฮะบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะฮะ เวลาเราได้สีแดงนะฮะไปโจมตีคู่ต่อสู้นะฮะคู่ต่อสู้ จะทำให้คู่ต่อสู้วิ่งสโลว์นะครับนี่จุดไฟแม่งอย่างเดียวนะฮะ เผานะฮะ ภารกิจหลักของเรานะฮะ เฮ้ย กระแทกนะนี่แน่ เรียบร้อยนะฮะอย่างนี้ก็หนีไม่ทันนะถ้าเราติดไฟไปแล้วนะฮะ ก็มันพอสมควรนะฮะตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวออกมาดิ พี่ม้าเตรียมกระชากหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ต้องขอบคุณทีมนะถ้าไม่ได้ทีมดีก็เล่นไม่ได้นะแบบนี้ เฮ้ยมันมาหยอกนะ กูกระแทกนะ กระแทกนะเรียบร้อยนะฮะ อีกหนึ่งตัวนะหนึ่งคิวนะ ตัวนี้ว่ายังไงฮะติดไฟไว้ก่อนหนึ่งดอกนะฮะ เฮ้ยอ๋อตายนะฮะนึกว่าไม่ตายนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะ เพราะว่าเวทเราก็เริ่มจะรุนแรงมากๆนะฮะมันก็จะเผา แรงมากๆเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ไอเทมหนึ่งชิ้นนะฮะต่อไปผมจะออกเป็น นี่เลยฮะ ตัวรูปไฟก่อนนะฮะแล้วก็เป็นรองเท้านะฮะ ดูเอาของไม่ทันสามารถรีกลับไปดูได้นะครับบางทีผมก็อธิบายถูกๆผิดๆนะฮะ อาจจะไม่ครบนะฮะ นี่จุดไฟแล้วจิ้มตามนะฮะเรียบร้อยนะ ด้วยความเร็วสูงนะฮะ มันพุ่งเร็วมากๆนะฮะตัวนี้ นี่กระชากออกมาเราติดไฟนะฮะ กระแทกตามอีกหนึ่งดอกพี่ม้าได้ไปนะฮะ ก็ ไม่ว่ากันนะฮะเขาเป็นคนดึงออกมานะฮะถึงเขาไม่ดึงเราก็ว่าเขาไม่ได้แล้วนะฮะมันก็ไม่มีกฎอะไรนะฮะที่จะไปว่าเขานะ มันก็ต้องแบ่งๆกันไปนะฮะ ตัวนี้ก็เปลืองมานาพอสมควรนะฮะ สำหรับ skill นะฮะ กระแทกเลยนะโอ้พี่ม้ากระชากก็ตายเลยนะไม่ต้องถึงมือเรานะ ก็ ว่าจะรีวิวไอ้โทมิอะไรนั่นนะฮะก็ฝึกอยู่นะฮะตอนนี้ เล่นยากจริงๆนะฮะ หรือว่าเราเล่นไม่เป็นก็ไม่รู้นะกระแทกอีกหนึ่งดอกนะฮะเป็นนักนูที่ได้ไปแล้วนักนูก็ตายไปด้วยนะฮะ บอดี้สแลมนะฮะ เปราะบางนะฮะ ถุยนะมุกควายควายมาอีกแล้วนะ ก็ลุยกันต่อนะ ก็ผ่านมาสัก ระยะหนึ่งแล้วนะฮะผ่านไปหกนาทีเองนะฮะตอนนี้สกอร์ ยี่สิบเอ็ดนะฮะสกอร์รวมนำห่างพอสมควรนะฮะ เนื่องจากทีมเราเป็นทีม โอเคนะฮะทีมเวิร์กนะฮะ แต่รู้สึกพี่มาแกจะอ๋อขยับแล้ว นิ่งๆผมแล้ว ตกใจนะนึกว่ามันจะหลุดนะ กระชากไม่โดนนะฮะเล่นว่าวนะครับ เอาไงนะ ulti นี่ฮะลืมอธิบายเลย ulti มันจะทำให้วิ่งเร็วนะฮะแต่ตีเร็วด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ พี่ม้าว่าไงฮะ ไม่เข้าดีกว่านะ เอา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 เดี๋ยวโดนนะฮะ ก่อแตกแล้วนะฮะป้อมหน้าเหลือแต่ป้อมในบ้านนะครับกระชากออกมานะฮะจิ้มซ้ำอีกทีหนึ่งนะฮะเรียบร้อยนะครับ จุดหนึ่งติดสองเลยฮะโอ้โห ก็พอได้เหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นะ นี่กระแทกนะตุดไฟแล้วก็หนีนะมันเป็นสเต็ปนะครับ เอ้านักนู เกือบอีกแล้วไหมล่ะ พี่ม้า จะกันเชิงให้สักหน่อยนะเอ้าวิ่งวิ่ง กระแทกนะฮะเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวนะฮะ ช่วยชีวิตพี่ม้าเอาไว้นะฮะ ก็เลือดก็เกือบหมดเหมือนกันนะฮะสำหรับของเรานะครับ ผมออกเป็นรองเท้าตีเร็วนะฮะเมื่อสักครู่นะครับ ว่าจะออกเป็นไอ้สมุดสีแดงนะฮะเก็บตังค์รออีกนิดนึงมัน สองพันเจ็ดร้อย กว่านะฮะ ตอนนี้ได้ สองพันหกร้อยเก้าสิบหก นะ อ่าได้ สองพันเจ็ดร้อย แล้วนะอย่าฟาร์มตัวนี้ตัวหนึ่งนะฮะ ตัวสีแดงเนี่ยเนี่ยฮะเวลาเรากด skill สามจะเห็นมีแถบโล่ขึ้นมาบนหลอดเลือดแล้วด้วยนะฮะอ่า เพิ่มการโจมตีเวทมนต์นะฮะแล้วก็บวกเวทมนต์เฮ้ย โจมตีเร็วทุยโจมตีเร็วแล้วก็บวกเวทมนต์นะฮะ เวลาจิ้มมันก็เผื่อแบบยิกยิกหน่อยฮะซอยๆหน่อยนะฮะ บ้าฟาร์มจริงๆเลยนะเรานะ อืมจัดไปนะฮะ โอ้คิวอีกแล้วนะ กระโดดเหมือนกันนะฮะ พี่ม้าพี่ม้า จัดไปน่าจะเรียบร้อยนะฮะสำหรับเกมนี้นะฮะ คงจะจบนะครับ ใช้อันติหรือยังวะเนี่ยไม่แน่ใจนะฮะ เพลินจัดนะครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ ค่าสิบเอ็ดนะฮะตายหนึ่งนะครับช่วยเพื่อนสิบนะครับก็โหดพอสมควรนะฮะ ท่านใดอยากจะลองเล่นก็เชิญนะนี่ไอเทมนะครับเป็นรองเท้าตีเร็วนะฮะแล้วก็ เพิ่มเวทมนต์ทั้งสองชิ้นเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะใครแต่ท่านใดคิดว่าโอ้โหมันยังกากไปนะฮะกูเล่นแบบกูดีกว่านะก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็สไตล์ใครสไตล์มันนะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอลาไว้เพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ